สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์เนาะค่ะ โทรสัมภาษณ์แม่หยาดเนาะค่ะ แม่หยาดผีฟ้านะคะ ว่าเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ค่ะแล้วให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมาฟังพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฟังพร้อมกันนะคะสำหรับแนวทางแม่หยาดงวดนี้นะคะ ว่าจะมีโตเด็ดโตดีตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ
เอามาตามแนวทางอีกเนาะแม่เนาะมีเพิ่มไหมมันเลขจะออกแล้วแม่
เลขสิออกแล้ว
จ้าจ้าอืมก็
ฮะฮัลโหลแม่เพิ่งตื่นเหรอครับ
กันจ้าบอกก็กินข้าวแล้วจ้ะ
ว้าโอ้รบกวนหรือเปล่าแม่
กินแล้วแล้วล่ะ
ว้า
อืม
ย้ำหมันหมานดูแม่
เป็นเป็นไงแม่ ไอ้ผีฟ้ายังมาบอกอยู่ไหมครับคุณแม่ครับ
กะมาบอกอยู่จ้ะกะกะกับฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
โอ้ยเพิ่งได้เมื่อคืนเลยเหรอครับแม่
จ้า
กี่งวดแล้วครับของแม่ของคุณแม่นี่เข้ามากี่งวดแล้วฮะ
เจ็ดแล้ว
เจ็ดงวดแล้ว
จ้า
อ่างวดงวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เข้าตรงๆนั่นแหละ
อ่าเจ็ดงวดแล้วนะครับคือคือแม่หยาดนะครับแม่แม่อยู่ชัยภูมิใช่ไหมครับแม่
จ้า
อืม ก็คือว่าคุณแม่นี่พอพอพอถึงอ่าเวลาเราลำผีฟ้าคุณแม่ก็จะไปลำด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็แต่ก่อนแข็งแรงอยู่กับไปลำอยู่แต่เดี๋ยวนี้นั่น
นานุตานุ
บ่แข็งแรงคือเก่าก็ไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปยกเอาไปยกฮ้านยกฮ้านถวายเพิ่นยกฮ้านให้เพิ่นแล้วก็
นั่น
เขาก็มายกก่อนเข้าพรรษายามเวลาเขาเลี้ยงนา
ครับ
ยกก่อนเข้าพรรษายามเดือนห้าเดี๋ยวมันสิลำผีฟ้าอยู่
อุ้ย ย่างไปอีก
โอ้
อืมเพิ่นสิลำจั่งซั้นล่ะลูก
ครับแล้ว แล้วเขาก็จะมาดูแลปกปักรักษาคุณแม่มาให้โชคคุณแม่อย่างนี้เหรอครับ
แม่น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 อยู่นับถือนับถืออีหลีล่ะนับถือเพิ่นมาดูแลปกปักรักษา
อืม
อิหยังซี้ก็คุ้มครองเบิดทั้งลูกทั้งเต้าเบิดจั่งซี้ล่ะ
หมามันไปคาบหูมัน
ครับ
ก็
แล้วแล้วเวลาเขาให้โชคเนี้ยเขามาบอกเป็นตัวหรือว่าเป็นปริศนาครับคุณแม่ครับ
ส่วนมากสิมาบอกเป็นลางเทื่อก็ปริศนาลางเทื่อก็บอกเป็นตัวลูก
โอ
แต่
้
แต่แต่งวดว่างหนึ่งน่ะมันที่มันได้สองแปดว่างหนึ่งนี่
ครับ
แต่ที่ที่มันบ่แม่นงวดว่างหนึ่งนี่งวดที่ได้สองแปดนี่
งวดก่อนงวดก่อน
เอองวดก่อนเนี่ยที่มาบอกนั่นซื้อปลา
ครับ
ซื้อปลาข้าวสองกิโลปลาข้าวปลาข้าวนี่แม่สิสิบ่ตีเจ็ดมันสิเป็นแปด
ครับ
เพราะว่าสองกิโลแม่ก็ตีสองแปดเลย
ครับ
เออก็ก็คือมันอั้นหลายก็เลยซื้อลอตเตอรี่ก็เลยได้ลอตเตอรี่อะ
โอ้
มีลอตเตอรี่น่ะได้อยู่แล้วก็มาถ้ามันมันบ่อั้นนั่นก็สิซื้อใต้ดินได้หลายบาทอยู่แต่เขาเราซื้อใต้ดินเราซื้อร้อยหนึ่งเราก็ก็ก็จั่งค่อยสิได้เท่าห้าสิบบาทเราจั่งซี้นะ
ครับ อืม มา มารอบนี้ฝันว่ายังไงครับแม่ครับ ผีฟ้ามาบอกยังไงบ้างครับ
มามามา มารอบนี้ฝันเมื่อคืนนี่เอาเอาใบลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ใต้บกใต้หัวนอนด้วย
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็เอามาเสี่ยงเบิ่งแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่สี่ศูนย์ห้ามาเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกว่าเพิ่นก็บอกว่าศูนย์กับหนึ่งมันแทนกันให้ขึ้นมาแต้มหนึ่งแน่ว่าซั่นเพิ่นบอกน่ะเพิ่นบอกบ่ไกลเดะบอกศูนย์กับหนึ่งมันแทนกันก็คิดว่าสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้ามันสิขึ้นไปแบบนี้นะที่แม่ฝันน่ะ
อืม ที่เราต่องวดกันไปคือ สี่ศูนย์ห้า นะแม่เนาะ
จ้ะที่แม่เว้าให้โตฟังน่ะ
ครับครับ
แล้วบัดนี้อันที่แม่เว้าให้โตฟังอีกอันหนึ่งน่ะว่าอันอันที่ว่าไปซื้อของราคาสองสองพันน่ะที่แม่เว้าให้โอปอฟังน่ะ
ครับแม่
เอออันนี้อันนี้เพิ่นก็มาอันนี้อันนี้ก็คิดว่าแม่คิดว่ามันมันสิบ่เคลื่อนดอกถ้าบ่บ่แม่นสองศูนย์ก็สองหนึ่งมันสิอยู่อยู่อยู่นี่ล่ะลูก
อืม
มันสิอยู่นี่
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นมาย้ำแต่ตัวตัวที่ว่าสี่ศูนย์ห้านี่เพิ่นมาย้ำนี่
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเลยว่าเอาหนึ่งแทนนำ
เอาหนึ่งแทน
เอาหนึ่ง
เอาหนึ่งแทนศูนย์เหรอครับแม่
แม่นมันสิเป็นสี่หนึ่งห้าแต่ว่าเพิ่นแม่แม่มักอะมักหนึ่งอะมักอยู่พรมักหนึ่งสี่นำไง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นหนึ่งน่ะเพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นก็เลยว่าเอาเอาหนึ่งแทนแหน่เพิ่นมาบอกน่ะ
อืม
จังหวดจังหวดที่ได้ผ่านมาเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเถียงกันให้เราได้ยินพู้นว่าเถียงเรื่องเนี่ย
ครับ เรื่องเลขนี่บ่แม่
เออเรื่องเลขเนี่ยเพิ่นสิมาเถียงกันเลยเดะเถียงว่าเลขสิตัวนี้สิออกตัวนี้ตัวจังหวัดก่อนที่เว้ากับเบิกทรัพย์นั่นถ้าแม่นเบิกทรัพย์โทรมาถามงวดนั้นสิได้เด้เพิ่นเถียงกันเด้เลขเพิ่นเถียงกัน
โอ้ เพื่อนเถียงกันคุยกันเลขนี่แหละว่าเลขจะออกตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ยครับคุณแม่
แม่นแม่นงวดงวดก่อนที่งวดงวดงวดพร้อมสองแปดเลขใหญ่น่ะ
ปะโถ ครับครับครับ
เออเพิ่นมาเถียงกันโลดเดะเถียงเขาได้ยินแม่ก็ว่าปีภูมินะแม่ดีเติบอยู่
โอ้
คือก็ว่าบักแม่ก็มั่นใจว่าสี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่งห้าเนี่ยเลขอะ
สามตัวสี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่งห้าเนาะแม่เนาะ
แม่นกับที่มาเลขที่ว่าฝันเอาเงินไปซื้อซื้อของเนี่ยไปซื้อที่เนี่ย
ครับ
โอปอ
ครับ
ปันปันคนละมือเลี้ยงกันเนี่ยไปซื้อที่เนี่ย ราคาสองราคาสองมันสองพันเนี่ย
ครับ
แล้วบัดนี้แม่คิดว่าถ้าบ่เป็นเลขสองตัวกับเลขสามตัวที่ว่าสองศูนย์ศูนย์น่ะ
สองศูนย์ศูนย์นะแม่เนาะ
น่ะมันสิมีเลขแค่นี้ล่ะลูกเลขแค่นี้ถ้าตัดซื้อนะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนี่ยังเอาอยู่ไหมครับแม่
มีเลขแค่ หนึ่งสองนะ
ครับ
เอาแม่บ้านเลขที่แม่แม่สิเอาอยู่
โอ้
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งไม่เอาอยู่แล้วล่ะเลขตัวนี้มา
ครับแล้วก็สองสองเนาะที่คุณแม่ให้ต่องวดมาเนาะ
เมนเมนสองสองนะลูกนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันสองพันมันที่เป็นสองสองที่สองศูนย์อยู่นี่ล่ะเลขอยู่เนี่ย
อื ม คือ
พอดีแม่ว่าโอ๊ยสิโทรมาโทรบ่เนาะมื้อวันจันทร์ก็สิไปเอายา
โอ้ยเป็นไรแม่ไม่สบายเหรอครับผม
ไม่ใช่อะไปเอายาหอบความดันไขมันโรคประจำตัว
โอ้ครับครับ
คิดว่าอยู่ว่าเออจะว่าโทรมามื้อไปเอายามื้อจนเด้อ แล้วก็จะว่าโทรมามื้ออันมื้อมื้อใกล้สิออกรถไปเอายาเด้อถ้าโทรมามื้อนี้มื้ออื่นใครอยู่
ครับ
แม่คิดว่ากับใกล้ๆนี่เพราะว่ามันอยู่นี่เพราะว่า เพราะว่าแม่ฝันแล้วลอตเตอรี่ไปเสี่ยงหัวนอนนี่บ้า มันก็บ่เคยพลาดจักเทื่อเดะล่ะ
ครับผม
อืม
อืมเอาแม่แม่จะไปเอายาวันไหนครับแม่เดี๋ยวลูกจะไปย้ำอีกทีใกล้ๆวันอีกนะครับแม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
มื้อวันจันทร์มื้อวันจันทร์ก็เป็นว่ามื้อมื้อวันอาทิตย์อะเขาโทรเขาโทรมาหาแม่อีกเทื่อหนึ่ง
วันอาทิตย์เนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่า
แต่ว่าแม่แม่ว่าวันอาทิตย์น่ะ
ครับ
เพราะว่ามันพอเคยมันฝันแล้วมัน พาพาใดก็คือแม่นซุมนี้ถ้าบ่ถ้าสิมาเถียงกันอีกก็สิฟังเบิ่งว่าสิแม่นตรงซุมนี้บ่แต่แม่ว่ามั่นใจว่าสิแม่นตรงนี้ล่ะ
รอบนี้เขามาเถียงกันหรือยังแม่
บ่บ่ทันมาเถียงแต่เพิ่นนั่งมาย้ำว่าหนึ่งกับศูนย์แทนกัน
หนึ่งกับศูนย์แทนกัน
จ้ะเพิ่นมาย้ำว่าหนึ่งกับศูนย์แทนกันเพราะว่ามันซื้อลอตเตอรี่ไว้
โอ้
ลอตเตอรี่ไว้สี่ศูนย์ห้าเด้อพ่อ
ครับผม
เออมันก็เสี่ยงหัวนอนว่าไปเอาของไปเอาของได้ในอยู่ในกินได้ฮอดหมู
ปาด
หมูหมูที่เพิ่นปาดไว้พุ่นน่ะ
ครับผม
มันสิบ่โชคอยู่หรือวัน
โอ้ถ้าถ้าได้เนื้อได้หมูนี่ก็โชคแล้วครับแม่
แม่ก็ว่าจั่งซั้นแหล้วก็บอกเพิ่นนั่นแหม
ครับ
อุบไว้เด้ความเว้าความฝันให้คนพ่อบ้านแม่ก็สิบ่เว้าให้ฟังแม่อุบไว้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวลูกจะย้ำแม่อีกรอบนึงเนาะ
จ้ะ
ครับว่าจะมีเพิ่มเติมไหมเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็นี่ละถ้าว่าเพิ่นจะเขียนเขียนไว้ก็มีอยู่นี่ไว้ก่อนนี่
อืม แต่
ถ้าโทรมาหาแม่ใหม่
แต่ว่าเขาจะมาเถียงกันทุกรอบเลยไหมครับแม่
มาเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาเถียงกันน่ะมันสิมีมีคนสามคนมาเถียงกันจังหวัดก่อนน่ะ
ครับ
ผีเป็นเป็นเป็นผู้ชายมาเถียงกันว่า
โอ้
ผีผู้ชายเป็นผีแม่ก็เป็นผีแม่เป็นผู้ชายผีของแม่น่ะแต่บัดนี้ซุ้มซุ้มซุ้มมาเถียงกันนี่
โอ้
มันมาเถียงกันว่างวดที่มาถูกหนึ่งสี่งวดที่ออกหนึ่งสี่งวดที่ผ่านมาพุ่นน่ะ
ครับผม
บอกว่าเลขสิออกตัวนี้ เลขสิออกแปดสี่กันบ่แม่นเลขสิออกหนึ่งสี่นั่น
ครับ โอ
บ่มี
้
บัดนี้จะเถียงกันว่าซั่นแม่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
จะเถียงหลายบ่แม่ไปไปนานี่ต้องไปไปนาน่ะจะเถียงกันหลายคันเถียงกันนั่นมันบ่ได้เดะเอาจั่งซี้ผู้หนึ่งซื้ออันนั้นซะ
โอ้ ครับ
แล้วก็ผู้หนึ่งก็มาซื้ออันนี้ซะว่าซั่นบัดนี้บักบักบักแปดสี่นั่นเถียงบ่สู้ก็เลยว่าเออก็ซั่นเจ้าก็ซื้อแต่หนึ่งสี่ล่ะซั่นมันก็ออกหนึ่งมันก็ออกสี่หนึ่งอีหลี
ครับ ครับ ครับผม อืมเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวลูกจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับจะได้เพื่อความให้ไอให้ เอฟ ซี ได้ชัดเจนนะครับว่าจะ
ว่า
ลงทุนตัวไหนนะคุณแม่เนาะ
จ้าจะไปตรง
ครับงวดนี้งวดที่แปดใช่ไหมครับคุณแม่
เออแม่นแม่นจะไปตรงเลขอันเพิ่นเด้องวดนี้ค่ะ
โอ้ ครับผม <laughs> เอาไงก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับสำหรับแนวทางนะครับผม
จ้าจ้าจ้าไม่เป็น
ครับขอบคุณ
ไม่หรอก
<laughs>
ค่ะก็ได้ฟังอ่าสัมภาษณ์เนาะค่ะ แม่หยาดผีฟ้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่หยาดผีฟ้านะคะ สรุปให้นะคะสี่หนึ่งห้าเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือตัวเน้นของแม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้เป็นแนวทางนะคะ แม่เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้มาฝันมาตัวดี เรื่องเพิ่นกะเที่ยวไป โรงพยาบาลเนาะสิได้ไปเอายาว่าซั่นเพิ่นว่าก็ขอให้แม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เซาไวๆเด้อจ้า แล้วก็อันนี้ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้เนาะค่ะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ คันมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องจันจิรานำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ